สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอมทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกันเหมือนเดิมเลยค่ะ กับคุณครูวัน คุณครูนิ่ม แล้วก็คุณครูฝันค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ในชื่อของหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ เป็นวันแรกของการเรียนรู้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งนั้นๆนะคะ ที่สามารถหายใจได้ค่ะ สามารถรับประทานอาหารเข้าไปได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเจริญเติบโต แล้วก็สืบพันธุ์ได้ค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า น่าจะมีอะไรบ้าง คิดออกไหมเอ่ย สิ่งที่มีชีวิตนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคน พืช และก็สัตว์ชนิดต่างๆค่ะเด็กๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่าสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่อะไรคะ มีการอะไรคะ เจริญเติบโต ใช่แล้วค่ะ หายใจได้ ใช่ไหมคะ มีการเคลื่อนที่ อย่างเช่นต้นไม้เลยค่ะเด็กๆ ต้นไม้นะคะ ต้องอะไรคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ มีการอะไรคะ เจริญเติบโต ต้องการน้ำไหมคะ น้ำก็คืออาหาร ใช่ไหมคะ ต้นไม้ต้องการน้ำ ต้องการแสงแดดในเรื่องของการเจริญเติบโต ใช่ไหมคะ เหมือนคนเลยกันค่ะ คนก็เหมือนกันนะคะเด็กๆ คนเรานะคะก็มีการเจริญเติบโตจากเด็กใช่ไหมคะ กลายเป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะ ต้องการอาหาร ใช่ไหมคะ มีการขับถ่าย นะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีอะไรอีกคะเด็กๆ สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ สัตว์ก็เหมือนกันค่ะ สัตว์ก็ชนิดต่างๆค่ะ ที่อยู่รอบตัวเรา เช่น หมา แมว นก วัว นะคะ พวกนี้นะคะก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมของวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆดูที่รูปเลยค่ะ เป็นรูปของอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปของต้นไม้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า tree พูดตามครูค่ะ tree ต้นไม้ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ tree ต้นไม้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆนะคะ มีชื่อเรื่องว่าสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ เด็กๆดูที่ภาพเลยนะคะ ไหนลองช่วยคุณครูสังเกตสิคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆทายถูกไหมเอ่ย ใช่นะคะ มีอะไรคะ ไก่ สุนัขหรือเจ้าหมาน้อยนั่นเอง อะไรอีกคะเด็กๆ แมว เก่งมาก ต้นไม้ ใช่ค่ะเด็กๆ อะไรอีกอย่างคะ นก ถูกต้องค่ะ ลูกบอลใช่ไหมคะ ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ใช่แล้วค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งที่มีชีวิต คือมีไก่ มีสุนัข มีแมว มีนก และที่สำคัญอะไรคะเด็กๆ ต้นไม้ ถูกต้องแล้วค่ะ
เด็กๆ คะในช่วงนี้นะคะ โรคโควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักเลยค่ะ ดังนั้นนะคะเด็กๆนะคะ ควรที่จะอยู่ที่บ้าน ไม่ควรออกไปที่มีคนอยู่มากๆ ในแหล่งชุมชน เวลาจะออกไปไหนจริงๆนะคะ เด็กๆควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ อาจจะล้างมือด้วยน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ที่มีสบู่ หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ คุณครูเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ